เอาละฮะท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมเบื่อฮะเรามา ช่อง chodindy ได้นะฮะอ้าวดับ โอ้ยลุงโตเอ้ยลุงโตอ่ะบ้าเว้ย พี่โตพี่โตโอ้โหแน่น แต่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 ไอหาอะไรวะเนี่ย โย เอาโยโย เฮ้ยโย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ What? What the fuck? อ๋อเด็กไหนน่ะ โอ้โหถือรถ chopper ขี่รถ chopper มา อ๋อโอ้โห เอ็ม วี ที่ไหนคะเนี่ยค่าตัวเพลงน่าดู ย่า เล่น ได้ กินน้ำแป๊บ เล่นได้ ฟังยาวๆไปฮะ แก้เหงา เข้ามาเล่นเกม VRChat ในมือถือได้นะ สำหรับคนเหงา เพลินนะเพลิน สนุกดี อ้าวด่ากูเหรอ ลุงโตลุงพี่โตมาอีกอะ มันแน่นเปี้ยเลย อะไรอะเพลงอะไรอะลูกท้อน เสือ <coughs> ดูหนังไปฮะเอ้ยดู เอ็ม วี ไปฮะท่านผู้ชม สนุกแท้ว่ะ ช่วงกักตัวนี้ก็ ไม่ได้ไป ดูหนัง ที่ที่โรงหนังเลยนะเราไปโรงหนังไม่ได้แล้วก็เล่นในเกมเอา มันก็เพลินเหมือนกันนะ เหมือนชีวิตจริงเลยแหละคล้ายๆกันเลย คุยกับเพื่อนได้ โรงหนังในเกมเอ้า ไอ้ห่า ไปเถอะแยกย้ายท่านผู้ชม เอ้ย ประกาศปิดแล้ว ไป